อันนี้มาแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ หรือท่านที่ กำลังเพิ่งจะมาเล่นไฟฉาย ยังไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ แล้วก็อาการสังเกต ไฟฉายเสียจริง หรือไม่เสียหรือการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ส่วนใหญ่ 90% ก็จะเสียที่แบตเตอรี่นะครับ โดยเฉพาะแบตเตอรี่ ที่แถมมากับไฟฉาย ก็ประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นก้อนสีแดงๆ แต่ไม่ใช่แบบนี้นะ อันนี้เป็นฐานโน้ตบุ๊กครับ ผมแกะมาจากแพ็ค โน้ตบุ๊กที่เสื่อมๆ ให้สังเกตอย่างนี้ว่าแบตเตอรี่นะครับ มันจะมีวงจรของแบตเตอรี่ต่างหาก ให้สังเกตที่ท้ายเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีแผ่น วงจรนี่นะครับ ต่างหาก วัดที่ความยาวเราก็จะสังเกตได้กัน สังเกตว่าเขาจะ สูงกว่านิดหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ คือ พวกที่มีวงจรเนี่ยไม่ว่าก้อนเล็กก้อนใหญ่เขาก็จะสูงกว่า เพราะว่า เขาจะมีแผ่นวงจรเสริมที่ก้นถ่าน แผ่นวงจรเนี่ยเอาไว้ทำอะไรก็คือทำหน้าที่ตัด เมื่อแบตเตอรี่ แบตต่ำกว่า 2.5 โวลต์นะครับ แบตเนี่ย 3.7 โวลต์ ใช้งานแล้วชาร์จเต็มๆจะ 4.2 โวลต์ ใช้งานแล้วก็จะโหลดลงตามส่วน นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3.5 โวลต์ เมื่อเราใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเหลือประมาณ 3 โวลต์ อันนี้คือคงที่ที่ไม่ต่ำกว่า 3 โวลต์นะ แต่ว่าถ้าไม่มีวงจรป้องกันเนี่ย มันก็จะใช้ไปเรื่อยๆจนไฟหมด นะครับ นี่คือไฟหมดเลย ส่วนฐานที่พิเศษอย่างก้อนนี้ครับ เขาก็จะบอกตรงนี้นะ เนี่ย 11.1 WH นี่ก็คือการจ่ายไฟ การจ่ายไฟแล้วก็แรงดัน 15.15A 3.7 โวลต์ ก็คือจ่ายไฟได้ถึง 15 แอมป์ อัตราการ จ่ายอยู่ที่ 11.1 อันนี้ก็คือจ่ายไฟเร็วสำหรับพวกไฟฉาย แรงสูง หรือไฟฉายที่ต้องการกำลังไฟมากๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของพวกแบรนด์ เป็นพวก Fenix เป็นพวกแบรนด์ต่างๆ Olight Nitecore หลายๆตัวที่เขาทำเป็นแบตเตอรี่เฉพาะรุ่นมานั่นก็คือแปลว่าเขา ต้องการแรงดันไฟสูง หรือหลอดไฟเขากินไฟมาก กินแรงดันกินแอมป์สูง เพราะฉะนั้นมาใช้พวกนี้มันเป็นแบตธรรมดานะครับ แต่เป็นแบตธรรมดามันก็เลยจ่ายแรงดันให้ไม่พอทำให้ เหมือนกับว่าไฟฉายเนี่ยมันไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ หัวใจหลักของไฟฉายก็คือหลอด กับ driver ทีนี้แต่ละหลอดเนี่ยก็จะกินแอมป์กินกระแส แตกต่างกันไปตามรุ่นตามความแรงของแสงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เขาก็จะกินไฟต่างกัน ส่วนพวกธรรมดาพวกนี้ก็กินไฟนิดเดียวนะครับ เพราะพวกนี้ก็เป็น standard พื้นฐานสำหรับใช้งานทั่วไปไม่ได้เน้นแสงแรง พอเป็นพวกแสงแรงพวกที่เป็นไฟฉาย Modify หรือไฟฉายที่กินกระแสสูง driver เขากินประมาณ 5 แอมป์นะครับ 5 แอมป์ 6 แอมป์ 7 แอมป์ 8 แอมป์ก็มี ไอ้พวกนี้ก็จะมีผลกับการจ่ายไฟไปให้ เพื่อให้ความสว่างหรือเกิดความสว่างนั่นเอง มาเข้าประเด็นต่อนะครับ ก็คือ เราจะรู้ได้ไงว่าแบตเสียนี่ครับใส่เข้าไป ตัวนี้คือแบตเสียนะของลูกค้าส่งมา เราก็ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน ไม่ค่อยถนัด อันนี้เราใส่เข้าไป อันนี้อาการแบตเสื่อมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สังเกตง่ายๆ ก็คือเขาจะเปิดโหมดแรงสุดไม่ได้ อันนี้เปิดไม่ติดเลย นะครับ คือ ไฟไม่มีละ ไม่ติดแล้ว คือจริงๆผมจะเมื่อกี้ผมก็ตุ้นไว้นะแต่คุยนานไปหน่อย แบตที่มันพอจะมีอยู่ให้ ก็สังเกตง่ายๆว่า มันเปิดโหมด แรงสุดไม่ได้อันนี้ผมเอาถ่าน ธรรมดานะ แต่ว่าก็ดีกว่าก้อนนี้ใส่ให้ อันนี้เป็นถ่านโน้ตบุ๊กใช้ดีครับ สภาพไม่ดีแต่ว่าใช้งานได้ดี เก็บไฟอยู่ดี แล้วก็ใช้ได้ทนนะ เพราะว่าเป็นถ่านแท้ครับ แอมป์ก็ประมาณ 2,600 มิลลิแอมป์ ก็ถือว่าเป็นมิลลิแอมป์ที่สูงแล้วก็ราคาถูก แต่ว่าที่ได้มาแหล่งที่มาก็คือแกะจากพวกนี้นะแบตโน้ตบุ๊กเนี่ย ถ้าเราซื้อใหม่ก้อนหนึ่งก็จะประมาณ 300-400 หรือ 300 ขึ้นไป 250 อย่างแอมป์น้อยหน่อย เห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนถ่าน ไฟฉายก็ติดปกติ มันเป็นที่แบต ส่วนในความสว่างเนี่ย ก็จะอยู่แรงดันของแบตนะครับ ยิ่งสว่างมาก ก็ต้องจึงใช้แบตที่เป็นเขาเรียก High Volt นะครับ ก็คือประมาณประเภทนี้ นะประมาณ 5 นาทีละไล่มายาวเอาคร่าวๆง่ายๆก็คือ เมื่อเปิดโหมดแรงสุดแล้วมันตัดมาเป็นมีเดียมหรือมันกระพริบก็แปลว่าถ่านอ่อนนั่นเองง่ายๆนะสังเกต แต่ถ้าถ่านมันเต็มเนี่ยมันก็จะติดค้างอยู่ตลอดเวลา ตลอดจนกว่าแบตจะหมด แต่มันกดปุ๊บแล้วมันตัดมาเป็นโลอย่างเงี้ยหรือตัดเปลี่ยนโหมดนั่นแสดงว่าแบตอ่อนนะครับเอาง่ายๆใจความสั้นๆก็คือแบตเริ่มจะหมดแล้วไม่ให้ใช้ให้เอาไปชาร์จนะครับ ส่วนในพวกที่มีวงจรเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ป้องกันเขาจะดับเลยจะไม่ติดเหมือนไฟฉายเสีย แต่ว่าจริงๆไม่เสียนั่นคือแบตหมดครับ ง่ายๆเลยนะเอาสั้นๆง่ายๆใจความอยู่ตรงท้ายนี่แหละไล่มาซะยาว ถ้ามือใหม่ก็คงจะได้ความรู้ไปเต็มๆแต่ถ้าคนเคยใช้แล้วเนี่ยก็บอกโอ้ ใครๆเขาก็รู้กัน นะประมาณนั้น